ก็จะเป็นตัวที่ลำเนี่ยนะใช้ประโยชน์คือทำด้ามไม้กวาดอ่อน แล้วก็ด้ามไม้กวาดหยักไย่ มันก็จะเป็นลำไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ ตัวนี้นะ ทีนี้เราก็ มันออกดอกครับตอนนี้ปีที่3แล้วครับ เราก็มาเก็บอยู่เรื่อยนะ เก็บอยู่เรื่อย ทีนี้เรากำลังมารู้ว่า มันจะ เอาไปใช้อะไรได้บ้าง นะครับ ชาวบ้านเนี่ยก็ทำสองอย่างนี้แหละครับ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้เราจะไปดูไม้ไผ่ชนิดหนึ่งครับ นี่ดูสภาพนะครับที่เขาจะขึ้นอยู่ แล้ววันนี้มีผู้ร่วมเดินทางด้วย อันนี้เปิดเผยได้ไหมนี่
ทำไม
นี่เปิดเผยได้นะครับ มีผู้ร่วมเดินทางด้วยครับ จะไปดูกันที่ว่ามันเป็นไผ่อะไร ลุงไม่รู้จักเหรอลุงรู้จักไหมเขาเรียกว่าไผ่ เขาเรียกว่าไผ่อะไรรวกหิน
โอ้ไปลวก
รวกหิน
โอ้ยแย่ไป
แต่ไม่ใช่รวกธรรมดานะรวกหินนะ
เออ ลวกเขาอ่ะ
ไม่ใช่รวก รวกเขาใช่ใช่ใช่รวกเขารวกหิน
เออ ไป
บางคนแต่ว่าเกษียณเนี่ยมันไม่มีตรงนี้อยากได้เกษียณฮะ
จับ เนี่ยหน้าแย่ไป ลวก
ถึงแล้วครับนี่ดงของเขาแต่ว่ามันก็ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับเนี่ย
เข้าไปในมันโตหมดเลย
เดี๋ยวจะดูว่าโตหรอ
ในดับไม่กวาดบนตี
นี่นะ
ตรงนี้มันตายแน่ทั้งเขาเลย
อยากได้เกษียณเกษียณไม่ได้อยู่แหล่งนี้
ที่นี่ เดี๋ยวไม่มีอ่ะ เดี๋ยวมันตกขึ้นเขาใหญ่ นะ เดี๋ยวเอามาลำบาก เดี๋ยวจะพกไม้ปวกเข้าไป
นี่ครับสภาพที่เขาขึ้นนะครับนี่มีน้ำตก ครับ มาเล่นน้ำตกสบายๆเลยครับน้ำตกสวยงามแล้วดูเขาขึ้นนะครับนี่ เห็นไหมครับขึ้นอยู่ริมๆเลยนี่ ก็จะเป็นตัวที่ลำเนี่ยนะใช้ประโยชน์คือทำด้ามไม้กวาดอ่อน แล้วก็ด้ามไม้กวาดหยักไย่ มันก็จะเป็นลำไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ ตัวนี้นะ ทีนี้เราก็ มันออกดอกครับตอนนี้ปีที่3แล้วครับ เราก็มาเก็บอยู่เรื่อยนะ เก็บอยู่เรื่อย ทีนี้เรากำลังมารู้ว่า มันจะ เอาไปใช้อะไรได้บ้าง นะครับ ชาวบ้านเนี่ยก็ทำสองอย่างนี้แหละครับ เอามาทำสองอย่างนี้ นะครับ ดูใบมันก็ มันมองแล้วมันก็เหมือนอีกตัวหนึ่งก็คือแบมบูซ่าอะลามิไอ คล้ายๆนะ แบมบูซ่าอะลามิไอ ที่เราได้มาจากฝรั่งคนหนึ่งเป็นไผ่จากเนปาลนะครับคล้ายมากเลยครับ เขาก็มาทำเรื่องจักสานนี่แหละครับ นี่ แค่นี้ก็เหลือแล้ว จะเป็นแบมบูซ่าอาลามิไอด้วย น่าจะใช่ด้วยเลย นี่ครับดูสภาพที่เขาออกเป็นป่าๆเลยครับนี่หลายปีแล้วครับเรามาดูตามอยู่เรื่อยพอดีได้มีโอกาสมาละแวกแม่เก่ามันครับนี่ แม่เก่าเขา เป็นสภาพนี้ เหลือไม่เหลือแล้วครับเขาก็ตัดกันไปใช้งานนี่สูงครับสูงของเขานะครับน่าจะประมาณ4 เมตร ครับเห็นไหม เต็มเลย ความโตนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณหลอดดูด ค่อนข้างหนาครับตัวนี้ ค่อนข้างหนา ก็ไปใช้งานก็คือทำด้ามไม้กวาดอ่อนกับด้ามไม้กวาดหยักไย่นะครับ ตอนนี้มันยังไม่มีใครซื้อเพราะมันออกดอกหมดเลย อ้าวดูครับลักษณะของเขานี่มีซอกใบมีขนครับ ซอกใบเขาจะมีขนแล้วก็ท้องใบเขาก็จะเป็นสีฟ้านะครับซึ่งลุงคิดเลยว่าเหมือนแบมบูซ่าอารามิไอที่ลุงมีอยู่เดิมนะครับไผ่เนปาล นะครับซึ่งมันก็จะเป็นลักษณะไม่ใหญ่มากเหมือนกัน นะ ก็เราก็จะไปปลูกไปขายครับลุงกลมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวลุงจะเก็บไปเรื่อยๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดกระดิ่ง ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณครับในการติดตามครับ